สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Versys พัน SE ฮะรถคันนี้ครับ ต้องบอกว่าจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มทั้งคันครับ จะสวยแค่ไหน แต่งอะไรบ้างเลขไมล์แท้ไหม มา เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ มาดูเลยครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์ครับ สวยใสนะฮะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ สามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงแน่นอนครับที่สำคัญครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันด้วยนะครับ กุญแจชิปครบ สอง ดอก องค์หนึ่งกุญแจปี๊บด้านหลังด้วยครับ มีมาให้ครบเลย หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอยสวิตคันนี้เป็นโช้คไฟฟ้านะครับ แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์แฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยเช่นเดียวกันประกับไฟฟ้าครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางนะครับ คันนี้มี cruise control ด้วยนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิม การ์ดแฮนด์เดิมครับ มือเบรกเดิมครับ ไม่คด ไม่งอกระปุกมันเบรกสวยใสนะครับ ไม่มีแตกร้าวหรือรายงานแน่นอนครับ ประกับคันเร่ง ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางครับ ชุดสีถังเดิม สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะ ฝาถังสวยครับ ไม่มีรอยไม่มีคราบสนิมครับ นี่ฮะ สติ๊กเกอร์ warning นี่ครับในรุ่น เอส อี นะฮะตัวถังครับต้องบอกว่าไม่มีรอยขนแมวครับ ไม่มีบุบระดักยิ้มเลยนะครับ เบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมครับ มาพร้อมกับโลโก้ Versys ครับ ไม่มีขาด ไม่มีรู คันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านหลังนะครับนี่ครับเป็นของแต่งเบิกให้ใหม่นะครับ ทั้งสามใบจาก Angel Reno นะฮะ มาพร้อมกับแหลกขายึดแบบตรงรุ่นครับ Full Option จริงๆ คันนี้ ด้านหน้าครับ มาพร้อมกับบาร์จับ จี พี เอส เป็นของแต่งครับ นี่ ชิวหน้าเดิมนะครับ สวยใสเหมือนใหม่ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ ต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินเลยนะฮะ นี่ ไฟเลี้ยวคู่หน้าคันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ กระบอกโช้คด้านหน้าครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับ บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีแตกร้าว ยางด้านหน้าครับนี่ฮะสภาพที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบล้อด้านหน้าครับ เป็นสีเดิมนะฮะ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับ เพราะนี่คือ หนึ่งหมื่ หกพัน กิโลเมตรแท้ครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วย คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับกาดหม้อน้ำแต่งนะครับแล้วก็คอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะฮะ fairing ด้านขวาครับ โลโก้อยู่ครบสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือว่าแตกร้าวครับฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข้งเครื่องเดิมครับสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยครับ พักเท้าด้านขวายางเต็มครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอแน่นอนคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับ รอบเดินเบานิ่งฮะอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับ อัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดแน่นอน มาครับ จานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังนะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับคันนี้ครับยังคงเป็นท้ายเดิมนะครับบางคงบางโคลนหลังเดิมนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้ทั้งล้มแปะเลยนะฮะมาฝั่งซ้าย โซลาเตอร์นะครับเป็นเดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบคันนี้มีขาตั้งคู่มาให้ด้วยนะครับ พักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มนะฮะเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอแน่นอนคันนี้มาเพราะว่าตีนเป็ดด้านล่างแต่งนะครับแขนเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวย ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแล้วก็นี่ครับ fairing ด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนหรือว่าแตกร้าวแน่นอนครับหน้าเครื่องแห้งใสฮะตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีอยู่แล้วครับ กระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับสัมพันธ์กับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะครับเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้นะครับเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศที่สำคัญเรารับแลก turn รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะคุณอยากอัปเกรดอัพซีซีนะครับมาเลยครับเราให้ราคาดีถ้ารถคุณสวยแน่นอนครับมาเลยครับแล้วเจอกัน Thunderbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ